ฝาขวดน้ำเห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่มีประโยชน์มากเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่อ้อมจะนำฝามาประดิษฐ์อะไรนั้นนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมจะใช้ฝาทั้งหมดเจ็ดฝาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้พี่อ้อมจะทำอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทำการติดกาวไปที่ด้านข้างของฝาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นำชิ้นต่อมานะคะ ติดเข้าไปด้านข้างแบบนี้เลย แล้วรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่กาวแห้งสนิทแล้วนะคะ เราก็จะนำชิ้นต่อไปมาทำการติดนะคะ โดยเราจะทากาวไปสองมุมตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่กาวไปสองจุดตรงนี้เลย แล้วนำฝาชิ้นต่อมานะคะ ติดเข้าไปได้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำฝาที่เหลือนะคะ มาติดไปเรื่อยๆจนครบเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราติดจนครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อ้อมจะรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่กาวแห้งสนิทดีแล้วนะคะ เราก็จะได้กับที่วางแก้วดีไซน์เก๋ๆจากฝาเครื่องดื่มแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ วิธีการทำก็ง่ายแสนง่ายเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ และก็เช่นเคยเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการให้พี่อ้อมประดิษฐ์อะไรขึ้นมานะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พี่อ้อมยินดีจะตอบทุกคำถามเลยค่ะ มาดูกันว่าวิดีโอหน้าพี่อ้อมจะประดิษฐ์อะไรขึ้นมานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ